ไผ่บงนี่แม่เริ่มยังไงครับ
ลูกเคยไปพ่อมาเนาะมาตั้งแต่จังหวัดแพร่ไหม
รสชาติมันจะเป็นยังไงหวาน
ซิ่งมึง
อ่ะมันกินได้เหรอครับ
ไม่ได้กินสดก็ได้ตำคือมะละกอก็ได้
อ่ะพี่
หวานบ่
เฮ้ยมันหวาน
นั่นแหละสายพันธุ์เพชรน้ำผึ้ง
เพชรน้ำผึ้งถามตอนเริ่มหน่อยตอนเริ่มเนี่ยปลูกยากไหมครับแม่
บ่ปลูกคือกล้วย
อันนี้ปลูกกี่ปีแล้วครับ
สิบเอ็ดปีจ้ะ
สิบเอ็ดปี
ลงจากเฮียนมามาสับย่ำเช้าหอดย่ำเออซ้ำนี่แล้วแล้วได้นี่มีแต่สิไปขายมือละสองพันเอามือละสองพันบ่ได้จ้างหยังแล้วบ่ได้เสียเงินอีกได้เงินอย่างเดียวเมื่อนี้ก็บ่ได้ใช้เงินหลายปานใดดอก
ทำงานด้วย รายได้ดีขนาดนี้ครับแม่ปลูกครั้งเดียวเนี่ยจะเก็บขายได้กี่ปีครับแม่
เขาว่ายี่สิบปีเขาว่าจังสิได้นะแม่นแต่ว่านี้มันได้
ยี่สิบปี แล้วแม่ปลูกมาสิบเอ็ดแล้ว
สิบกว่าดิเน่ก่อนยายนับเบิ่งแล้วสิบกว่าเนาะเฮ็ดสองคนตายายนี่ค่ะ
สองคนตายายแต่ว่ารายได้ไม่ธรรมดาครับวันละสองพันอย่างต่ำเริ่มตอนแรกกี่ต้นครับแม่
สี่ร้อยเลย
ในพื้นที่เนี่ย
สร้างหกร้อยซ้ำเขาให้สี่ร้อยเพราะว่าเขาอันว่ามันบ่คู่กัน
อ๋อให้สี่ร้อย ทั้งหมดเนี่ยที่เห็นในประมาณกี่ไร่ครับแม่
ที่แปลงนี้มันหกไร่นั่นละ
ปกติเวลาเราจะกินก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับที่ที่เราขาย
จ้า ขายกับซ้ำนี่ละเอ้าขึ้นไปเรื่อย
เอ้ยได้อยู่โอ้ยรสชาติมันจะเป็นยังไงหวาน
ซิ่งมึง
อ่ะมันกินได้เหรอครับ
ไม่ได้กินสดก็ได้ตำคือมะละกอก็ได้ล่างเกินแน่ก็ได้มันบ่สะอาดปานใดใช่ดิน
อืม อ่ะพี่
หวานบ่
เฮ้ยมันหวาน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละรส
อ๋ออันนี้มาตำแบบมะละกอได้เลย
พัด ได้
สับไปซื้อ
สิสิซับไปให้กินดอกบ่ให้ซื้อดอก
ซื้อ อุดหนุนก่อนอุดหนุนแม่ก่อนแต่จริงๆถ้ามันเกิดมาอย่างนี้แม่จะไม่ได้สับขายสดละขาย
ขายถ้าขายต่อ
ขายต่อ
มันสิบ่พอขาย <laughs> ลูกค้าหลายอยู่
อันนี้อันนี้อันนี้ฝั่งเนี้ยอันนี้เขาเรียกเป็นเป็นพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้อันเบอร์สอง
ไผ่ไผ่บงหวานพันธุ์ พันธุ์ที่เขาเรียกกัน
สายพันธุ์เพชรน้ำผึ้ง
เพชรน้ำผึ้งเบอร์สองมันมีกี่เบอร์ครับแม่
ที่นี่มันมีสองเบอร์ละที่ได้ขายเบอร์สองกับเบอร์สาม
เบอร์นี้ขายต่อเท่าไหร่ครับ
สองร้อย
สองร้อยต่อไม่เรียกต่อเรียกเป็นเง่าไหม
เงาเงา
<laughs> ต่อ
มันมันมีสองอันสามอันก็มีอันน้อยๆสิมีอันอันลำเดียวคือหมู
เบอร์สามแล้วครับ
เงาละร้อยนั่นคันอยู่ผู้เดียวจังสันยังคอยอันได้ลำเดียว
อืม
คันมันอยู่ติดกันกับไปฮอดสองฮอดสามฮอดสี่พุ่นแล้ว
ครับตอนเริ่มเนี่ยปลูกยากไหมครับแม่
บ่ปลูกคือกล้วยก้นขุมแล้วก็ปลูกเลยแต่ว่าหามีน้ำเด้
อ๋อ
มีระบบน้ำก่อนเด้ห้าเทียม
อ๋อก็คือวางอย่างนี้ระบบน้ำแบบนี้ไว้
จ้าวางระบบน้ำก่อนเขาวางระบบน้ำให้ก่อนแล้วเขาจังคอยอันเอามาปลูกปลูกไปว่าท่านไหนแล้วแดดฮ้อนเหี่ยวแนวเสือนเขาถุงดำเนาะ
ครับ
เขาเฝ้าหดน้ำใส่ข้าวเดียวขึ้น
อืมระยะห่างนี้เราต้องห่างกอขนาดไหนครับ
อันนี้สี่เมตรอันนี้ว่าสองแหละแต่ว่าอันนี้มันบ่เป็นระเบียบดอกแต่กี้ปลูกบักฮุงมันบักฮุงบ่ได้ผลก็เลยมาปลูกน้ำคลองบักฮุงเก่าซื่อๆสี่สี่
ห่างสอง เว้นสองแต่ว่าร่องเนี้ยทางเดินเนี่ยแบบสี่อันนี้ปลูกกี่ปีแล้วครับ
สิบเอ็ดปีจ้ะ
สิบเอ็ดปี
มันมาตอนอายุหกสิบชื่อเอาอายุ
ตอนนี้
ได้ชื่อพ่อสอบ่ได้
ตอนนี้เจ็ดสิบแล้วนะครับแต่ก็ยังไหวไหวอยู่
เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ด
มันบ่ได้ตากแดดดีแล้วเปียง
ครับ
งานอยู่หม
งานอยู่อยู่ร่มสบายสบาย
แล้วก็บ่มีหญ้าพร้อมแต่สับเอาอย่างเดียว
สับขายอย่างเดียว
แม่นลงจากเฮียนมามาสับย่ำเช้าฮอดย่ำเออซ้ำนี่แล้วแล้วเด้นี่มีแต่สิไปขาย
แป๊บเดียวเองสองสามชั่วโมงเสร็จ
แม่น คำมาสี่โมงห้าโมงกลับบ้านได้นับเงินแล้ว
น่าอิจฉามากเลยทำงานด้วย
มือละสองพันเอามือละสองพันเกินนั่นก็ได้อยู่ผู้เฒ่ากะถือผู้ละพันไหมสองคน
อืมสบาย
บ่ได้จ้างหยังแล้วบ่ได้เสียเงินอีกได้เงินอย่างเดียวบ่ได้ไปเสียค่าปุ๋ยเสียค่าเสียหญ้าบ่ได้ไปลงทุนค่าหยังอีกเลยค่าแมลงก็บ่ได้เฮ็ด
เคมีไม่ได้ใช้
บ่
มีใส่แค่ปุ๋ยนิดหน่อย
ใส่แต่ปุ๋ยนิดหน่อยอันหมดนี่ได้ใส่ถุงเครื่อง
ใช้ปุ๋ยอะไรครับตอนที่เราใส่
สูตรสูตรสิบห้าสิบห้าสามตัวนั่นแหละ
สูตรกลางสิบห้าปุ๋ยคอกเพิ่มไหมครับ
อัน กับมีตั้งแต่อันขี้ไก่หมดนี่ก็บ่ได้ใส่เงินหลายปานใดดอกอันคันคิดใส่ปลูกอ้อยปลูกมันแล้วมันไกลกันหลาย
นานไหมครับรอบหนึ่งเราใส่เนี่ยอยู่ได้นานไหมครับแม่
ปีนึงแหม
ปีละครั้งมันไม่มีอะไรที่แบบง่ายขนาดนี้ละง่าย
เดือนตุลาใส่เลยแต่งจริงแล้วใส่เลยแต่งจริงก็คือสับอันน้อยๆสิละออกต่อได้เท่าละตัดออก
ตอนที่เราเริ่มปลูกครับตั้งแต่แรกเลยประมาณกี่กี่ปีได้ได้เก็บครับได้ขาย
ได้ได้ขาย แปดเดือนเพราะว่าย่ายปลูกเดือนสิงหาวันที่หาจำได้ฮอดเดือนมีนาย่ายได้ขาย
ครับ ขายนี่คือตอนแรกขายเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้
กิโลเท่าไหร่ครับตอนนั้น
กิโลละหกสิบแต่ว่าเขาบ่ซื้อไปขายมือที่แรกย่ายบ่ต้มย่ายเอานอสดไปเลยซื้อหน่อยๆบ่ซื้อหมดแหม
อ๋อ แล้วทำไงครับ
เขาเลยว่าแม่ขายกันว่าย่ายเจ้าให้พ่อตาขึ้นเมียต้มโลดเจ้าสิได้ขายดีเลยว่าซั่นเขาพร้อมกินนะ
อืม
ไข่เมียงก็สุมมันเป็นจังซั่นบัดต้มไปขายขายดีดี
อืม
บัดนี้ย่ายเลยหัวดีจังน้อยดอกเอาไปขายส่งยามมื้อเช้าต้มแม่มแต่ดึกช่วงแม่ค้ามาตั้งแต่ตีสี่ว่ะได้มานอนอีก
อืมก็คือออกเช้าเลยไปส่งให้แม่ค้าขายขายส่งเลย
ขายส่งเลยแถมให้เขาเฮาเฮ็ดกำละอันสามสิบบาทเฮาก็แถมให้เขานำสามกำห้าสิบเอาผู้ละร้อยสองร้อยเพิ่นได้บาทข้าวเดียวแป๊บเดียวบ่ถึงชั่วโมงจักเที่ยลังเที่ยลังเที่ยก็ถึงอยู่ดอกมานอนอีกต่อว่ะตื่นขึ้นมา <laughs> มาจับไปไว้อีกเฮาจ้ามื้อแลงก็ขายตื่นตั้งแต่ห้าทุ่มหกทุ่มเพิ่นได้ล่ะ
ตอนนั้นจำได้ไหมครับว่าเริ่มขายเนี่ยได้วันละเท่าไหร่
ตอนนั้นว่าท่านพ่อพันว่ะตอนนั้นได้เจ็ดร้อยแปดร้อยนี่ล่ะใหม่ๆ
เจ็ดร้อยแปดร้อยต่อวัน
ต่อต่อมื้อยามมื้อเช้า
ครับอืม
บัดนี้ยายเลยเมียได้บัดว่าต้องเปลี่ยนใหม่ไปขายยามแลงขายตลาดแลงบัดมันมันเถ่าเนาะ
ครับ
ขายตลาดแลงดีก็ไว้บาทตื่นขึ้นมามาสับไปต้มไม้เลยห่อนๆมันก็แซ่บเนาะมันไหม้บ่ายโมงบ่ายสองออกไปขายตอนก่อนโควิดเด้ไปนั่งเหยียดใจเอาเงินอยู่หน้าตลาดแล้วยางบ่เก่งแหมอันขวาบ่ดีเขาว่าโอ้ยยายเจ้าสมามานั่งเหยียดใจเอาแต่เงินแท้เฮาเดี๋ยวเบิ่งเขายางมานี่ดิ่งมาเลยเด้เพราะว่ามันยามอึดเดือนกุมภามีนาเมษานี่แหม
อืม อ่าครับ
พฤษภานี่แหมเขาสิดิ่งมาซื้อของเฮาเลยลูกค้าค่าเดียวเบิด
ก็คือ หน่อไม้ธรรมชาติหายาก
ท่านออก
เดี๋ยวไปล้างนี่ลองกินหน่อยเมื่อกี้เนี่ย
อันซุ่มเจ๊กซุ่มจีนนี่เขาเจ้าสิมักซื้อหลายๆเพียละสิบโลเออมันบ่มีสารไซยาไนด์เราอันเขาสิซื้อไปฝากพี่น้องไปถ้าต้มจืดเอาไปใส่ตู้เย็นไว้หลายวันได้อยู่กินสดได้ย่ำได้ลูกก็ย่ำบ่อยๆให้อยู่จังสันมันกำลังเริ่มสิบ่นั่นเลยได้บาดมันตั้งท่าไม้มันวานฝนสิเบิดแล้วว่าหันมันเลยเป็นแบบนี้
อืม อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ครับ
เป็นไต บัดนี้มันเริ่มออกไม่แล้วนั่นมีหลายกนอแล้วหลายกอแล้วเดี๋ยวเห็นอยู่
ตอนเราปลูกเนี่ยเราปลูกขายนี่ไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วคิดยังไงถึงมาขายไอ้ต้นพันธุ์ครับแม่
คนก็มาซื้อไปปลูกอยู่หังบ่ซื้อหลายดอกบัดเพิ่นถ่ายคลิปแล้วมันจังค่อยหลายคนมาหลาย
อืม
บ่เอาผู้ละหน่อยดิเอาผู้ละร้อยผู้ละสองร้อยเอาแล้วก็ขึ้นมาเอาอีกผู้ละสองเที่ยวสามเที่ยวว่าได้หลายว่าได้หลายเงาละหลายลำเขาเจ้าพอใจมองนี้ละสามลำสี่ลำ
อืม เพราะว่าถ้าไปไปซื้อที่อื่นที่อื่นเนี่ยเวลาเขาขุดเขาจะขุดใส่เหมือนเหมือนล้อมมาแล้วก็ใส่ถุงดำอย่างละตออย่างละตอ
แม่น เขาก็สิเฮ็ดไว้ซ้ำนี่นึงมันเลยหักบ่หลายมันก็เลยบ่ออกนอหลายอันนี้มันกับพี่แม่เนาะยี่สิบสามสิบโลย่อบ่ขึ้นแล้วพูดบ่แข็งแรง
รายได้ดีขนาดนี้ครับแม่ปลูกครั้งเดียวเนี่ยจะเก็บขายได้กี่ปีครับแม่
เขาว่ายี่สิบปีเขาว่าจังสิได้นะแม่นแต่ว่านี้มันได้
ยี่สิบปี แล้วแม่ปลูกมาสิบเอ็ดแล้ว
สิบเอ็ดเหล่านี้มันก็ยังปกติอยู่
อืม
มันบ่เป็นหยังจักเที่ยเด้ศัตรูมันมีแต่กระรอกกระรอกกับหนูมันลักกินยามนี้มันก็บ่กินดอก
ก็ อ๋อ
พุ่นละอันเกิดไม่พุ่นละ
กินไอไอหนอนเนี่ยปลายครับ
อืมกินนอนนั่นล่ะนั่นดินอนนึงกำลังขึ้น
อ่าแต่สับนะ
มันเป็นแต่แซ่บอยู่
นี่
นี่แหละ
เราเราวิธีเลือกนะแม่บอกว่าต้องเลือกหน่อที่มันดูเป็นตาแซบนะครับ
สดใส
<laughs> เนี่ยเราก็ดูไม่เป็น <laughs> ถ้าเป็นเราเราก็จะเอาแบบหน่อใหญ่ๆยาวๆใช่ไหมว่ามันได้เยอะ
อันว่างหันมันมันสิว่าฝนสิหมดอีหลีล่ะ ล่ะ บัดนี้มันนั่นมันเริ่มออกอีกแล้วไหม โอ้ยเสียมบ่ถนัดเนาะอีตาก็เลย
โอเคครับ
มันบ่เป็นเสียมอันนี้อันเสียมย่ายสัตว์ใส่สัตว์
อ่าตากล้องลองไหมตากล้อง อันนี้เห็นผมเห็นมันมีแกบแกบดำเนี่ยเราเอาใส่เพื่ออะไรครับแม่
ใส่เพื่อให้มันนั่นชุ่มชื่นไหมมันอุ้มน้ำไว้ไหม
ซับน้ำอ๋ออันนี้เราก็ใส่ปีละครั้งเหมือนกัน
เออ จ้า
ถ้าเป็นเราเราก็จะเอานะแต่แม่บอกว่ามีปัญหาไอเนี่ย
เออ มันสิแห้ง
มันจะแห้งอย่างนี้อันนี้คือหน่อที่ไม่สมบูรณ์นะครับ
แต่เป็นคนทั่วไปจะมองว่ามันใหญ่
เอาละเอา
อ่ามันใหญ่แล้วก็เอาอย่างเดียว
ทายบ่นี่
ฟังไม่ต้องใกล้แล้วอย่าพี่ไปสูบทีหลังเองฟังเอามุมกว้าง
เก็บ ได้ละเฮ้ยแต่มันก็จะหนักนะอันนี้อันนี้ก็จะจะไอ้นี่แล้วเนี่ย
เอาละ อันละมันหนักตัวว่าได้หลายซ้ำย่ำเฮาผ่านมันเนื้อแน่นอันแม่นสิขึ้นสูงปานใดแล้วก็บ่มีโกนเด้
ครับ อืมมันตันขุดตอเพื่อที่จะไปขายแม่แม่
จ้า
อ่าส่วนของแม่นางเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งแน่เปียงละมันกำลังขึ้น
นี่อ๋อ
ทายซื่อๆก็ได้ดอก
นี่นี่นี่กำลังขึ้นเลย
กำลังขึ้นมื้อนี้กำลังขึ้น
ตอนแรกแม่บอกว่ามันไม่ค่อยเกิดนะแต่พอเดินไปเดินมามันกำลังเกิดเต็มเลยนะ
มันบ่เกิด มันว่าเป็นฝนสิเบิดมันมันตกคักๆแล้วมันเลยแรงมันมันเลยเขาเข้าใจผิดว่าเป็นฝนสิเบิดที่ใดบุ
มันโดนฝน ครับ อืม อืมก็เลยรีบแทงแทงหนอ
มันนี่มันเลยมันเลยกำลังสิตกอีกเนี่ยมื้อวานถึงมื้อก่อนมันก็ตกลิ้นอยู่พุ่นไปเบิ่งพุ่นไปตัวท้ายตัวนั้นสิบกว่าเนาะ
เดี๋ยวไปดูวิธีการขุดล้อมตอเอาขายของสวนแม่นางนะครับว่าต่างจากที่อื่นยังไงเพราะที่อื่นเขาจะทำเป็นแต่ที่นี่บอกเลยว่าให้พิเศษมากๆ
ถุงดำ สิบกว่าดิเน่ก่อนยายนับเบิ่งเหลือสิบกว่าเนาะอันนี้เบอร์สามเนี่ยมันหังนอใหญ่อยู่
สังเกตลำนะครับเบอร์สอง
ขามาแรงก็บ่ได้เฮ็ด
เคมีไม่ได้ใช้
บ่
มีใส่แค่ปุ๋ยนิดหน่อย
ใส่แต่ปุ๋ยนิดหน่อยอันหมดนี่ได้ใส่ถุงเครื่อง
ใช้ปุ๋ยอะไรครับตอนที่เราใส่
สูตรสูตรสิบห้าสิบห้าสามตัวนั่นแหละ
สูตรกลางสิบห้าปุ๋ยคอกเพิ่มไหมครับ
อัน กับมีตั้งแต่อันขี้ไก่ ยายนับเมื่อวาน
นี่เราถือมันนิดเดียวนะจะโลแล้วเนี่ยอันนี้คือเราก็ต้องมาตัดแต่งใช่ไหมครับเพราะอันนี้น่าจะใช้ไม่ได้
แม่น เนาะได้เป็นตาแซ่บ
ไผ่บงหวานเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะเพราะว่ามันปลูกแค่ครั้งเดียวใช่ไหมแม่แล้วแม่ปลูกมาสิบเอ็ดปีเนี่ยเก็บได้ตั้งแต่แปดเดือนละแปดเดือนก็
จ้า จ้า แบนแปดเดือนได้ขาย
เริ่มได้ขายไอ้หน่อนะครับแล้วก็มาขายต้นพันธุ์และที่สำคัญคือคนมีอายุก็ทำได้ง่ายเพราะที่ทำสองคนนะครับในพื้นที่ประมาณสี่ไร่กว่าใช่ไหมครับแม่
เพราะว่า จ้า แม่นเฮ็ดสองคนตายายนี่ค่ะ
สองคนตายายแต่ว่ารายได้ไม่ธรรมดาครับวันละ สองพัน อย่างต่ำยังไม่รวมขายต้นพันธุ์ที่มีคนมาซื้อรอบที่แล้วเห็นบอกเขามาเอาไปกี่พันนะครับซื้อไปเท่าไหร่ครับ
โอ้ว่าง ว่างอาทิตย์นี้ว่างหันอาทิตย์ก้อนนี่กับแปดพันแล้ว
แปดพัน คือขายไปเยอะมากใช่ไหมครับต้นพันธุ์
แม่นให้ว่าขายแต่ต้นพันธุ์เลยเดี๋ยวนี้
อืมหญ้าไม่มีดูสังเกตนะครับเพราะว่าต้นไผ่มันบังหมดแล้วก็ใบไผ่ก็ร่วงมาร่มเงานะครับแดดแทบจะไม่โดนเลยมีแบบสลัวสลัวที่ผ่านใบไผ่นะครับบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอาชีพที่แบบลงแรงไม่เยอะนะครับแล้วก็ปลูกทีเดียวใช้ได้นานๆเนี่ยผมแนะนำเลยครับไผ่บงหวานนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าขุดล้อมต้นพันธุ์ของที่เนี่ยดีกว่าที่อื่นยังไงผมบอกเลยว่าผมเห็นลักชำไว้แบบโอกาสรอดสูงมากครับโอกาสที่เราเอาไปแล้วติดเนี่ยผมว่าแทบจะร้อยเลยเพราะว่าต้นสมบูรณ์มากนะครับ ผมก็ไล่เก็บ <laughs> ไล่เก็บอย่างเดียวนะเดี๋ยวเราจะไปชิมเมื่อกี้ผมแอบชิมแล้วนะครับหวานเขาบอกว่าตัวนี้ไม่มีสารไซยาไนด์ใช่ไหม
จ้า
ไซยาไนด์เนี่ยมันจะมีในหน่อไม้ดิบที่เป็นขึ้นตามธรรมชาติหรือพันธุ์อื่นๆนะครับจะมีอยู่อ่อนๆนะกินเยอะก็จะมีปัญหาได้นะครับกับร่างกายแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับช่วงที่ขายดีๆเลยครับแม่ที่ขายทั้งต้นพันธุ์เนี่ยรายได้ยังไงบ้างครับ
ห้วยลังมือได้เป็นแสนพอแล้ว
ฟัง <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดือนเดือนหนึ่งแหม่ผู้หนึ่งเอาแปดหมื่นผู้หนึ่งเอาหกหมื่นแหม่มาละลอกันเดือนนั้นมันได้แสนสอง
แต่แสนสองเนี่ยไม่ได้ขายทุกวันขายแค่สองวัน
เออแล้วแต่มือ
รายวันเนี่ยเราก็มีขายอยู่แล้วแต่อันนี้คือแบบเมื่อกี้ผมตกใจนะวันหนึ่งแสน
แม่ บ่แปดแสนพุ่นละแปดหมื่นเนาะ
พีคสุดแปดหมื่นต่อวันที่เขามารับคือเราก็เตรียมไว้แหละ
เออ เอารถจิ๊บล้อหุ่นนี้มันใส่ไปพุ่นนี่อัน
กี่กี่ต้นครับตอนนั้นที่เขาไป
แบบ สี่ร้อย
สี่ร้อยเบอร์สอง
แต่ว่าเขาเอาสองเบิด
อ๋อเบอร์สองสี่ร้อยก็แปดหมื่น
แม่นแล้วคนหนึ่งอีกก็อันเอาหกร้อยเขาเอารถชิปล้อพุ่นนี้มาใส่รถอันหกล้อยาวๆไหมคือรถชิปล้อไหม
อ๋อ
เพียใครตัวมันมาตกหนองสา ขั้นเงาไหลขั้นไงไหล
ครับ
ดีใจไปฮอดถนนยังดีใจจังคอยสวงซุ่มเสียงเสียงย้ายสิโทษตามเด้
อืม
เขาฮอดบ้านไปยันเขาว่าฮอด
อ๋อคือแบบขับมาแล้วเราแบบ
มันขึ้นเขาเนาะลพบุรี
อืมลพบุรีอุ้ยมาไกล
อันสุพรรณบุรี
มาไกลเลย
มีแต่ยังสั้นลูกค้า
อืมลูกค้ามาแต่ไกล
มีแต่ไกลๆอันส่วนมากสิทางภาคเหนือก็หลายแต่ว่ายายให้อยากให้ยายส่งแต่ว่ายายให้บ่ส่งมันหนัก
สั่งเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมาขุดแล้วก็ไปชำเพื่อที่จะให้มัน
เออค่ะเพิ่นก็ถามว่าสิให้มาเอาวันใดเฮาก็นัดวันื
มัน อ ม
เฮากะว่าเฮาสิขุดได้ฮอดมื้อนั้นก็นัดวันเพิ่นให้ให้มันได้อาทิตย์หนึงเกินให้มันโป่งหากโป่งเอาเจาะแอะแจะเกินมันสิโป่งขึ้นน้ำตานี่ละ
ครับ อ่าครับตามพวกนี้ลูกค้าสั่งเนี่ยของแม่ต้องไปขุดออกมาแล้วไปชำเพื่อที่ให้มันเริ่มเริ่มรากเริ่มออกนะครับไม่ได้ว่าขุดแล้วส่งเลยอย่างนั้นโอกาสรอดมันน้อยกว่าน้อยแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันมัน
นั่นล่ะ แม่ จ้า อันนั้นอันนั้นก็ได้อยู่แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งมันจังค่อยสิเห็นเห็นเห็นว่ามันแตกขึ้นแต่ว่าอันนี้เขาเห็นเลยเด้
ครับ อืม เขามาเอาเนี่ยเห็นแล้วเริ่มแตกใบใหม่แล้ว
นั่นล่ะเขาเห็นแล้วเห็นหอดหักอากลากอยู่บัด
อื
แหงมันได้บาทผู้เอาลางคนมาเอาฮอดสองเที่ยวสามเที่ยวอันสกลนครมาสามเที่ยว
เที่ยวละเท่าไหร่ครับ
เที่ยวละเต็มรถเที่ยวละร้อยกว่า
อืม